สวัสดีครับ วันนี้ หลังจาก ดูตัวอย่างของเขาแล้วก็ลองมาหัดทำดูนะครับ นั่นก็คือทำที่ สนสะพายวัวนะครับ อันนี้ตัวนี้ทำเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ทำเสร็จแล้ว ก็ค่อนข้างจะ สวยงามพอสมควรนะครับ อันนี้ อันนี้ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการทำนะครับว่าที่เราดูมาแล้วมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้อันนี้ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวดูวิธีการทำ อีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็คือเชือกนะครับ เชือกโดยทั่วไปนี่นะครับ เราก็มา คลี่นะครับ มาคลี่ออกก่อน นะครับ คลี่ให้มันออกเป็นเส้นๆนะครับเราก็กระจับ มาประมาณนะครับ มันก็ เชือกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเส้นเส้นใจเส้นเส้นนี้นะครับอ่าเส้นนี้ นะครับ เราก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาประมาณ ถ้าเทียบก็น่าจะอยู่ที่สองนิ้ว หรือประมาณสามนิ้วนะครับอ่ามันก็จะได้ออกมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ตัวนี้เราก็ทำการมัดนะครับอ่า มัดให้ไว้กับตัวเชือกนะครับอ่า มัดรอบที่หนึ่งนะครับ อ่ามัดรอบที่สอง อันนี้รอบที่สองนะครับอ่าก็ดึงดึงนะครับ เพื่อเพื่อเราจะล็อก ตรงปลายนี้ อย่าให้เขาเรียกว่า มันแตกออกไปนะครับ อ่าตัวนี้รอบที่สามก็จะมาได้ประมาณสักสามรอบนะครับ อ่าเมื่อเราได้สามรอบแล้วนะครับอ่าก็ดึงให้แน่นนะครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ อ่านี่นะครับ อ่าแล้วก็ทีนี้เราก็ใช้ไฟนะครับไม่ไม่ขีดแล้วนี่ครับ อ่าจุดจุดเพื่อแล้วก็ ปิดให้มันอยู่ในแกนนะครับ ที่เราฟันที่พันไว้เมื่อกี้นะครับ มันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ดึง เชือกที่มันพันกันอยู่แล้วนะครับแต่ละเส้นนี้ออกมานะครับ ออกมา ทีนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าที่ปลายเชือกนะครับที่เราตัดเนี่ย มันก็ยัง มันจะแตกนะครับถ้าเราเวลาเรา ทำงานเราก็ใช้ไม้ขีดนะครับ จุดที่ปลายมันนะครับ เพื่อเพื่อไม่ให้มันแตกนะครับบีบบีบไว้นะครับ บีบบีบบีบไว้นะครับ ทั้งสี่อันเลยนะครับบีบบีบ เพื่อไม่ให้มันแตกเวลาเราสอดเวลาเราถักนะครับ มันก็จะได้ง่าย บีบ แล้วก็บีบตามเกลียวนะครับหมุนตามเกลียวพยายามหมุนตามเกลียวของการ อันนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันปลายเชือกก็มันแตกนะครับบิดตามเกลียวให้มันสวยงามไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าตรงนั้นมันยังไม่เรียบร้อยนะครับเราก็มาแต่งนะครับ ต้องอย่าลืมว่าต้องต้องตกแต่งให้มันสวยงามเวลาเราถัก เชือกมันก็จะออกมาสวยงามด้วย นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับแต่ละเส้นแต่ละเส้นแต่ละเส้นมันก็จะอยู่ตรงที่เราล็อกนะครับตรงนี้คือที่เราล็อกไว้ โดยใช้ เชือกแกนกลางนะครับมาพันไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการพับนะครับ ทำบ่วงนะครับ ทำบ่วง ก็คือพื้นที่ที่เราจะใช้ในการสอดนะครับก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ก็ให้เราสังเกตดูนะครับ เกลียวเชือกนะครับ มันจะหมุนจากถ้าเราหันหน้า โดยเอาเชือกนั้นมาทางตัวเราเองนะครับนี่นะครับ เชือกมันจะหมุนหมุนไปตามเกลียวนะครับ ทีนี้เวลาเราจะถักเราต้องถักให้ เชือก ทั้งสี่เส้นนะครับก็คือมันจะ ไล่ไปตามตามร่อง ของของเชือกที่พันอยู่ นะครับอ่าเห็นไหมครับเชือกที่พันอยู่คือตัวนี้ ทีนี้เราต้องสอดสลับกันนะครับ สลับคือไขว้ ไขว้กับรอยเกลียวที่เขาประสานมาก็คืออันนี้มันจะหมุนมาทางนี้ใช่ไหมครับอ่าหมุนจากจากทางซ้ายมาทางขวา แต่เวลาเราถักทั้งสี่เอาทั้งสี่เส้นเนี้ยมาค่อยถักเข้าไปก็คือจะค่อยเสียบเข้ามานะครับจาก จากฝั่งนี้นะครับจากฝั่งฝั่งขวามาซ้ายนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้นะครับได้บ่วงขนาด ก็บ่วงบ่วงตรงนี้นะครับก็อยู่ที่นิ้วหนึ่งนิ้วนะครับหรือหนึ่ง หนึ่งจุดห้า เพื่อเวลาเราเราเอาเชือกมา ล็อกไว้ตรงนี้มันจะมีพื้นที่ในการล็อกนะครับ นี่เราก็จับนะครับทีนี้เราคลี่นะครับอ่าเรียกว่าบิด บิด บิดตรงนี้นะครับอ่าสังเกตเห็นไหมครับอ่านี่แหละบิดให้มันกระจาย นะครับหลังจากนั้นเราก็เอาเชือก อ่าที่เรานำออกมานะครับสอดเข้าไป การสอดนะครับ อ่าเราสอดเข้าไป อ่าอันนี้คือเส้นแรกนะครับเส้นแรก นี่คือเส้นแรกที่สอดเข้าไปแล้ว เส้นที่สองนะครับเราก็เอาเส้นที่ถัดใกล้ๆกับเส้นแรกนะครับอ่าเชือกเส้นที่สอง เราก็มาเสียบ เสียบลงด้าน ด้านในนะครับ ด้านในคือตรงนี้ อ่า เสียบเข้าไปนะครับ อ่ามันก็จะเป็นการสานอันนี้เส้นที่สองนะครับ เส้นหนึ่งเส้นที่สอง ส่วนเส้นที่สามนะครับเราก็เสียบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเสียบลงตรงล็อกข้างในนะครับ ล็อกข้างในตรงนี้อ่ามันจะ เสียบข้างในนะครับไม่ไม่ไม่ไปเสียบอยู่ข้างนอกนะครับเราต้องเสียบข้างในในเส้น อันนี้คือเส้นที่สาม ก็เสียบลงไปที่เส้นที่สองโผล่ขึ้นมานะครับอ่าเสียบเข้าไป นะครับอันนี้เราจะได้สามเส้นแล้วนะครับ เส้นที่สี่นะครับก็มาเรียงต่อเลยนะครับ ก็เสียบลงตรงเส้นที่สามนะครับเส้นที่สาม ที่มันโผล่ขึ้นมาเราก็เสียบลง นะครับเสียบลงตรงช่องนะครับ เสียบลงตรงช่องตรงนี้ นะครับพอเห็นไหมครับอ่านี่อ่าข้างๆนี่แหละ อ่ามันก็จะเป็นการการถัก ถักไขว้ทีนี้เราก็มาจัดนะครับจัดเชือกที่เรา เสียบในแต่ละรูนะครับอ่าให้มันดู เรียบร้อยเพื่อที่เราจะได้ทำการ สาน นะครับตัวต่อไปนะครับ เวลาออกมามันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับอ่าเนี่ย เรามองเห็นไหมครับอ่ามันก็จะไปคนละทิศนะครับมันก็จะสวนกับแนวทางของเชือกนะครับ เชือกนี้ก็จะวนมาลายนี้นะครับส่วนเวลาเราถักเราก็ต้องถักย้อนนะครับอ่าสลับ กับอ่าเกลียวเชือกที่อันนี้หลังจากนั้นเราจับเส้น เส้นเส้นที่หนึ่งนะครับใหม่นะครับอาจจะเริ่มตรงไหนก็ได้นะครับเส้นใดที่เส้นหนึ่งนะครับอ่าเริ่ม ก็สอดเส้น สอดลงตรงที่ เส้นข้างในนะครับคือเส้นนี้เราสอดลงนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็น สอดลงแล้วก็ดึงไขว้มันก็จะเป็นการสานในตัวนะครับอ่า นี่สานในตัว นี้ถัดมาแล้วก็จับเส้นข้างในนะครับ เมื่อกี้เส้นแรกใช่ไหมครับเส้นที่สองซึ่งมันจะอยู่ข้างใน เราก็จับมาแล้วก็สอดลงที่เส้นที่หนึ่งเสียบมาเมื่อกี้นะครับ อ่าเส้นที่หนึ่งเสียบมาเมื่อกี้เนี่ย อ่าสอดลงไปนะครับแล้วก็ดึงขึ้นอ่า ครับมันก็จะเริ่มอันนี้ได้สองเส้นนะครับ เส้นที่สามนะครับเส้นที่สามก็ เมื่อกี้เส้นที่สองนะครับที่เราสอดมามันก็จะมีเส้นที่สามรออยู่ซึ่งอยู่ล็อกในเหมือนกัน เราก็เสียบลงตรงเส้นที่สองนะครับอ่าเส้นที่สองเนี่ย อ่าที่เมื่อกี้ปลายเชือกมันโผล่ขึ้นมาเราก็เสียบลง ซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นเส้นที่สามนะครับอ่า มันก็จะเริ่มเป็นการถักในตัวนะครับ ทีนี้เส้นที่สี่นะครับเป็นเส้นสุดท้ายของในรอบที่สองเนี่ย มันก็จะมีสังเกตดูนะครับมันจะอยู่ในนิดนึงนะครับเพราะว่าเส้นแรกนี้มันมัน มันไขว้ไว้เยอะนะครับแล้วก็ บี้นิดนึงนะครับก็ดูว่าเส้นที่สามมันโผล่มันลงมาครับ อ่าแล้วก็เส้นที่สี่เนี่ยนะครับเสียบลง นะครับเพื่อไปหาเส้นที่สี่ที่เราจะสาน นะครับพอเส้นที่สี่กับเส้นที่หนึ่งนี้มันจะประกบกันนะครับ แต่หลักๆก็คือมันก็จะไขว้ ไขว้ก็คือเหมือนเราสานลายธรรมดานะครับอ่ามันก็จะเริ่มไขว้นะครับ อันนี้ก็คือเริ่มเริ่มเริ่มไขว้นะครับอันนี้เป็นรอบที่สองนะครับ นี้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับอ่าถักแต่ทุกครั้งเราต้องดึงนะครับแล้วก็จัด จาก ในการสานนะครับสานเชือกเพื่อใช้ทำ ห่วงไว้สำหรับสนสะพาย วัวนะครับอันนี้ รอบที่สามเราก็เริ่มนะครับถ้าถ้าเริ่มนะครับคือเริ่มจากตรงนี้นะครับ เราก็เสียบลงนะครับในเส้น อันนี้คือเสียบทีนี้การเสียบนี่คือเสียบข้างนอกนะครับ เพราะว่าเส้นเส้นที่สองที่เราจะเสียบมันมันอยู่ข้างในแต่ถ้าเราดูก็คือมันมันจะอยู่ คือเป็นการเสียบขึ้นมาทีนี้เส้น เส้นหนึ่งในรอบที่สามเนี่ยเราก็เอาขี่นะครับอ่าเราขี่นะครับขี่อย่างนี้นะครับแต่ว่าเราต้องสอดลงตรงนี้อ่า สอดลงครับ สอดลงนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับอ่าทีนี้เส้นแรกนะครับเส้นที่หนึ่งในรอบที่สาม เส้นที่สองในรอบที่สามก็ เสียบลงตรงเส้นที่หนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับอ่าเสียบลงตรงเส้นที่หนึ่งที่โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่าเสียบลงนะครับแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ อันนี้เส้นที่สองมันก็จะดูเส้นที่สามรออยู่นะครับ อ่าตัดทีนี้เราก็เอาเส้นที่สามนะครับ อ่าเสียบลงตรงเส้นที่สองโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็มันก็จะไปกอดกับเส้นที่สามที่เรา เป็นแกนไว้อยู่นะครับมันก็จะไหลมานะครับ ทีนี้เส้นที่สี่นะครับอย่างที่บอกเส้นที่สี่นี้ มันจะไปประกบกับเส้นแรกเส้นที่หนึ่งนะครับที่ไขว้ที่เราสานแล้วแต่ว่ามันจะลึกนะครับมันจะอยู่ถ้าเรามองมันเผินนะมันจะอยู่ข้างในเพราะว่าเส้นแรกนี้เส้นที่หนึ่งนี้ทับไว้อยู่ เราก็คลี่นิดนึงนะครับเพื่อว่าจะเอาเส้นที่สี่นี้ ไปสอด กับตัวแกนนะครับเส้นที่สี่นะครับ นี่เส้นที่สี่ ครับซึ่งตัวตัวเส้นที่สี่ค่อนข้างจะ เวลาจะสอดนี่ค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่าเขาจะถูกแกนตัวเส้นที่แรกเส้นที่หนึ่งนะครับอ่า เส้นที่หนึ่งทับไว้อยู่นะครับซึ่งก็ทำ หมุนนะครับอ่ามันก็จะหมุนเกลียวไปอย่างนี้นะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับหมุนจนถึงสุดท้ายนะครับอ่า เมื่อถึงสุดท้าย อ่าต่อไปเป็นรอบ เส้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นสี่รอบที่สี่นะครับ อ่ารอบที่สี่ก็เสียบจับเส้นที่หนึ่งนะครับ อ่าค่อม กี่เส้นแกนนะครับ อยู่ข้างๆเส้นที่สองที่เราจะถักต่อไป ส่วนเส้นที่สองนะครับก็ทับแกนนะครับแกนเส้นเส้นนี้นะครับ เส้นแกนที่เป็นตัวยึด เสียบลงตรงเส้นที่หนึ่งที่เราเสียบโผล่ขึ้นมาแล้วก็เสียบลงข้างๆมันจะไปกอดกับเส้นที่สองพอดีนะครับ ของแกน อ่ามันก็จะเริ่มไล่ไปเรื่อยทีนี้เส้นที่สาม เส้นที่สามมันก็จะไขว้นะครับอ่าไปทับกับแกนของเส้นที่สอง แล้วก็เสียบลงตรงเส้นที่สองโผล่มามันก็จะเป็นที่เส้นที่สามนะครับอ่า อันนี้ นะครับอันนี้ได้สามเส้นแล้วครับเส้นที่สี่นะครับ เส้นที่สี่นี้ก็อย่างที่บอกนะครับมันจะอยู่ลึกเพราะว่าเส้นที่หนึ่งนี้ทับไว้นะครับทีนี้เราต้องคลี่นะครับ คลี่นิดนึงนะครับเพื่อให้ ให้เอาปลายเชือกนะครับ สานเข้าไปในเส้นที่สี่ได้นะครับอันนี้ก็ ครบทั้งทั้งสี่เส้นในรอบที่สี่นะครับนี่ก็ต้องดูปลายเชือกของเรานะครับว่าเออมัน มันยังเหลือเยอะไหม นะครับ ถ้าเหลือเยอะเราก็ทำ รอบเส้นที่ห้าก็คือถักกันที่ห้านะครับ เนี่ยนะครับอันนี้อันนี้รอบที่สี่อันนี้ต่อไปก็คงเป็นรอบที่ห้า รอบสุดท้ายนะครับ เริ่มเลยนะครับ จับเป็นเส้นแรกนะครับมาทับกับแกน นะครับตรงนี้เราต้องคลี่นะครับต้องคลี่เพื่อให้เขาแตก เส้นแกนขยายออกเพื่อที่จะได้ปลาย เชือกนะครับสอดเข้าไปง่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้เส้นแรก เส้นที่สองนะครับเราก็หมุนนะครับหมุนเชือก นะครับ สอดเข้าไปนะครับทับแกนที่หนึ่งโผล่ โผล่ขึ้นมาแล้วก็สอดลงตรงแกนที่เส้นที่หนึ่งทับ มันก็จะได้เป็นเส้นที่สอง เส้นที่สามนะครับเราก็ทับแกนนะครับ ทับแกนนะครับเส้นที่สองเพื่อจะกอดเส้นที่สามนะครับ อ่าแล้วก็มาดูเส้นที่สี่เส้นสุดท้ายเป็นการปิดนะครับอันนี้ เป็นเป็นเป็นการปิดส่วนเส้นที่ผมบอกว่าเส้นที่สี่เนี่ย มันจะทับแกนที่หนึ่งเขาทับไว้นะครับเส้นที่หนึ่งที่เราถักมันจะอยู่ลึกให้เราบิดนะครับ บิดเพื่อให้เห็นรูเพื่อที่จะได้สอด อสอดปลายเชือกนะครับเข้าไป มันก็จะครบทั้งสี่เส้นที่เราถัก อ่าเราถักถึงตรงนั้นแล้วก็จัดนะครับ จัดให้สวยงามบิดนะครับอ่า ซึ่งมันก็จะรูปร่างมันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ ส่วนอีกปลายด้านหนึ่งนะครับเวลาเราสนสะพายนะครับ หรืออันนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าทำไมเราต้อง อ่าเรียกว่าจุดจุดไฟตรงนี้นะครับให้ ให้เขา รวมกันนะครับคืออย่าให้มันแตกนะครับปลายมันแตกถ้าปลายแตก เวลาเราถักนี้มันจะลำบาก นะครับมันมันจะไม่ได้อยู่ในโซนนะครับซึ่งมันก็จะออกมาเป็นรูปร่างอย่างนี้อันนี้คือเป็นห่วง นะครับส่วนปลายเชือกนะครับเวลาเรา สนสะพายนะครับด้านหนึ่งฝั่งนี้เราก็ใช้ไฟนะครับ เรียกว่าลนไว้นิดนึง ลนเพื่อให้เวลาเราสอดง่ายนะครับการสอดนะครับมันก็จะย้อนกลับข้อมูลบางที อันนี้จะอยู่ข้างในนะครับอ่าตัวนี้ถ้าเราเราสอด สอดเอาปลายตัวนี้ไปสอดกับตรงที่เวลาเรา เรียกว่าสนสะพายวัวนะครับตามเส้นสอดเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ไม่ถูกต้องนะครับตัวนี้เราต้องสอดย้อนนะครับ เราต้องกลับ กลับย้อนนะครับสอดจากถ้าสมมติว่าเราแทงจาก จากด้านขวามาซ้ายนะครับไอ้ตัวนี้จะต้องแทงจาก นะครับเชือกตัวนี้ จะต้องแทงจากซ้ายนะครับมาขวา เพื่อจะได้มา มารองรับนะครับกับ ปลายเชือกที่เราทำไว้ แล้วก็จะมามาดึงนะครับกับรูที่เราทำไว้นะครับ อ่าเราก็จัดให้ได้ตาม ขนาดของวัวนะครับ อ่าก็คือนี่คือสนสะพายนะครับ อ่าก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็พันนะครับ พันรอบตรงนี้นะครับตรงบ่วงที่เราทำเมื่อกี้นะครับ พันไว้เลยครับพันคุณจะเอากี่รอบนะครับ พันกี่รอบกี่รอบนะครับไหนพันไปเลยนะครับ พันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปลายนะครับปลายที่เหลือ นะครับปลายที่เหลือตรงนี้เราก็มาสอดกับห่วงนะครับ ห่วงของเชือกนะครับซึ่งมันก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไป นะครับ สอดเข้าไปส่วนเชือกตรงนี้เราก็ดึงนะครับดึง ดึงมามันก็จะรัดรัดมาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเตรียมพร้อมนะครับเวลาจะใช้นะครับ ส่วนลูกวินเราก็ใส่สำรองไว้เลยนะครับอ่า ใส่ไว้เลย เพราะว่าเวลาเราใช้มันจะได้ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นการทำเสร็จแล้วนะครับสำหรับ เชือกสำหรับ สนสะพายวัวนะครับหรือวัวควายนะครับก็ นี้นะครับก็ออกมารูปร่าง สวยงามนะครับอย่างน้อยก็เป็นการ เพิ่มทักษะให้กับคน ชอบและก็คนรักวัวนะครับอันนี้ลองทำดูนะครับค่อยๆศึกษาไปทำไปนะครับมันก็จะเป็นเอง อันนี้ก็พร้อมที่จะไปสนสะพายนะครับวัวนะครับก็ขอบคุณมากนะครับในการติดตามคลิปดีๆจากปันบุญฟาร์มที่สามารถ จะเข้ามาติดตามมาดูนะครับวิธีการ ทำหรือว่ากิจกรรมต่างๆในฟาร์ม ที่บ้านนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ